เฮ้ยนี่พวกแก
อะไรอ่ะ
ผู้ชายเตะบอลนี่ เราไปดูกันไหม
ตายแล้ว ไปไป
แน่ฉันจองนะฉันจองพี่คนนั้นแล้วนะสดำน่ะ
คนนั้นฉันก็จองแล้วนะแก
เอาแล้วนะ พี่คนนั้นเก่งมากๆเลยพวกแก ดูสิ อุ้ยดีเธอเก่งมากเลยอ่ะฉันชอบคนนั้นฉันจองพี่คนนี้นะ
ไม่ได้ฉันจองแล้ว
ไม่ได้นะฉันจองแล้วฉันต้องได้พี่คนนี้ฉันชอบเขาเขาเตะบอลเก่งมากๆเลยอ่ะ พี่คะพี่ชื่ออะไรคะ
ซิมเพิลครับ
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
น้อง เรดดี้กับพี่ไหม
อะไรอ่ะ
เรดดี้ปลุกความเป็นชายในตัวคุณ